สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ เวล เราจะทำไงกันต่อดีวะ จู่ๆ ผมก็ถามขึ้น ในขณะที่อยู่ในอ้อมกอดของเวล เวลเงียบไป ผมรู้ว่ามันเข้าใจในความหมายของผม เรามีหลายสิ่งที่มันขัดแย้งกัน ความสัมพันธ์ของเรามีหลายสิ่ง ขวางกั้นมันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชายทั้งคู่ อีกทั้งสถานะของเวล ยังเป็นถึงเจ้าชาย และแน่นอนว่าเส้นทางของแต่ละคน เวลมีหน้าที่กวาดล้างธุรกิจมืดของนายใหญ่ของผม และผมก็ทำงานให้นายใหญ่ หลายสิ่งเหลือเกิน ที่ขวางกั้นเราอยู่ ชีวิตเราเป็นดั่งเส้นขนาน ตอนนี้ก็มีความสุขดีนี่นะ อืม ผมตอบรับเวล แต่ผมรู้ว่าสักวันเราก็ต้องเลือก ไม่ใช่เวล เป็นผมคนเดียวต่างหากที่ต้องเลือก ปัญหาใหญ่คือเส้นทางที่เราเลือกนั้นมันขัดแย้งกัน เขาไม่สามารถเลือกเส้นทางที่เลิกเป็นเจ้าชายได้ ในเมื่อทั้งประเทศฝากความหวังไว้ที่เขา ในขณะที่ผมสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกทำงานกับนายใหญ่ต่อ หรือเลือกที่จะเดินออกมา แล้วอยู่ข้างเวล ผมรู้ว่าเวลเองก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แต่มันไม่พูดออกมา ผมกอดเวลไว้ เราไม่พูดอะไรกันต่อ ผมกลับมาที่บ้านของตัวเอง ในขณะที่ความคิดนั้น มันวนเวียนอยู่กับเรื่องที่คุยกับเวลไป ลูกพี่เป็นอะไร ทำหน้าเครียดตลอดเวลาเลย ไอ้ทีที่อยู่ข้างๆเอ่ยถาม กูเครียดที่มีลูกน้องอย่างมึงนี่แหละ ผมบ่ายเบี่ยง โห อะไรวะลูกพี่ ผมผิดอะไรตรงไหนอะแค่ผมหลอกว่าลูกพี่ก็ผิดแล้วเหรอครับ หล่อให้ห้า มันหน้าสองล้านนะมึงอะเอ้า ลูกพี่ก็ปฏิเสธมาดิ ว่าไม่หล่อตรงไหนอะผมคร้านจะต่อความยาวสาวความยืดกับไอ้ที จึงเดินเลี่ยงออกไปจากมัน ชั่วครู่หนึ่ง โทรศัพท์มือถือของผมก็ดังขึ้น เป็นพี่คิงนั่นเองที่โทรมา ครับพี่ นายใหญ่เรียกหามึงว่ะ ครับ ผมกำลังไป ผมกดวางสาย แล้วตรงไปที่ห้องทำงานของนายใหญ่ สวัสดีครับนาย ผมทักทายเมื่อเดินมาถึง นายใหญ่นั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน กำลังอ่านเอกสารอะไรบางอย่างอยู่ นั่งสิ ผมขยับกายนั่งอย่างว่าง่าย ช่วงนี้เองทำหน้าเครียดตลอดเลยนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า นายใหญ่เอ่ยเข้าเรื่องทันที และงานที่เองรับผิดชอบ ก็มีปัญหา เองไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ ผมคิดเรื่องที่ไปเกาะเอวาน่าครั้งล่าสุดมานะครับ ผมกำลังคิดว่าที่นั่นยังไม่เข้าถึงความเจริญสักเท่าไหร่ ทั้งคุณภาพชีวิต ทั้งระบบสาธารณสุข และกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรให้ที่นั่นดีขึ้นนะครับ ผมเลือกที่จะโกหก การบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อหน้านายใหญ่ไม่เป็นผลดี และผมก็ไม่สามารถบอกความจริงกับนายใหญ่ได้ ว่าผมเครียดเรื่องผมกับเวล นายใหญ่เงยหน้าขึ้นมามองผม อย่ากังวลเลย ตอนนี้เอเดนขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่แล้ว คงนำพาความเจริญต่างๆเข้ามาได้ ครับ เราแค่เรียกเองมาแค่เรื่องนี้ เองจะเครียด หรือมีเรื่องกังวลใจก็ได้นะ แต่อย่าให้กระทบกับเรื่องงานในอนาคต มันจะมีเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ที่เราจะให้เองรับผิดชอบ เรื่องอะไรหรือครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะบอกเอง แต่อีกไม่นานนี้หรอก ผมออกมาจากห้องนายใหญ่ด้วยดวงใจที่หนักอึ้ง นายใหญ่วางแผนการอะไรไว้เพื่อผมกันแน่ ในขณะที่ผมกำลังคิดเรื่องว่าจะลาออกจากการทำงานกับนายใหญ่อย่างไรดี ฉับพลันนั้น ผมก็ตัดสินใจเด็ดขาด ผมเปิดประตูเข้าไปอีกครั้ง นายใหญ่เงยหน้าขึ้นมามอง อย่างประหลาดใจ มีอะไรอีกหรือ ผมกลั้นหายใจครู่หนึ่ง รวบรวมความกล้า ก่อนที่จะเอ่ยออกไป ผมซาบซึ้งในความช่วยเหลือของนายใหญ่ที่มีต่อผมมาโดยตลอด แต่ผมกำลังคิดว่าผมจะลาออกครับ ผมพ่นคำพูดออกไป นายใหญ่เงียบ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ทีแรกผมก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะลาออกวันนี้ แต่เมื่อครู่ที่นายใหญ่บอกว่าจะให้ผมรับผิดชอบหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าถึงเวลาที่ผมต้องพูด หากปล่อยไว้นาน แผนการของนายใหญ่ จะยิ่งเป็นรูปเป็นร่าง และมันจะยากกว่าเดิม หากผมจะเดินออกไปจากตรงนี้ เพราะอะไร ผมคิดว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับ ที่ผมทำงานตรงนี้ ตลอดชีวิตผมทำงาน และเจอเรื่องหนักหนามาโดยตลอด ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะออกไปใช้ชีวิตแบบปกติธรรมดาครับ ผมโกหก เองโกหก และนายใหญ่ก็รู้ แต่ผมไม่รู้ว่าจะบอกอย่างไรดี บอกความจริงมา ทำไมมึงถึงจะลาออก ผมเงียบ เอาล่ะ วันนี้เราจะถือว่าไม่ได้ยินคำลาออกของเอง เราให้โอกาสเองกลับไปคิดทบทวนใหม่อีกครั้ง ออกไปได้ ผมสัมผัสได้ว่านายใหญ่โกรธ และผมก็เดินออกไปจากห้องด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง เมื่อไทม์เดินออกไปจากห้องแล้ว แม็กโรเบิร์ตก็ต่อสายโทรศัพท์หาคิง ไทม์ลาออกเขาพูดอย่างรวดเร็ว
จริงเหรอครับ เพราะอะไร
คิงน้ำเสียงตกใจไม่น้อย มันบอก แต่ไม่บอกความจริง เอ็งส่งคนไปสืบดู
รับทราบครับ
แม็กวางสายแล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างเหนื่อยล้า เขาจะให้ไทม์ลาออกได้อย่างไร ในเมื่อไทม์คือทายาทที่จะสืบสานอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเขา เสียงโทรศัพท์มือถือของผมดังขึ้น หน้าจอปรากฏชื่อเวลว่า
อยากเจอมึงจัง
เจอทำไม
คิดถึง
คิดถึงหรือเงียน
ตรงๆก็เงียน เนี่ย แข็งไปหมดแล้ว
ไอสัตว์ ผมด่ามันพลางหัวเราะ รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาอีกหลายส่วน ทุกครั้งที่ได้คุยกับเวล มันมักจะนำเรื่องดีๆมาสู่ตัวผมเสมอ
แล้วสรุปเจอได้ไหมครับ
อืม เจอก็ได้
เงียบเหมือนกันนะดิ
เออ ไม่เจอละ ผมแกล้งมัน
เจอ
ก็ได้ เจอที่ไหนดีล่ะ
เกาะอารันนาแล้วกัน
เวลเสนอ ผมครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ว่ามันคือที่ไหน เกาะอารันนาเป็นเกาะร้างไม่ใช่หรอ มันเป็นเกาะร้างเล็กๆ ที่ไม่มีใครอยู่อาศัยแล้ว
ก็ใช่ไง วันนี้กูจะพามึงไปเอาดอ กูจะเย็ดมึงรอบเกาะ
ควย ผมด่ามันอย่างไม่จริงจังนัก รอยยิ้มปรากฏน้อยๆ
งั้นออกมาเลยนะ
อืม ผมกดวางสาย ตรงไปยังท่าเรือ เพื่อขับสปีดโบ๊ทไปยังเกาะอารันนา ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่ามีเรืออีกลำ ขับตามผมอยู่ไม่ห่าง วันนี้ผมกับไทม์เปลี่ยนบรรยากาศในการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งบ้าง เรามีอะไรกันบนชายหาด เกลือกกลิ้งไปบนผืนทราย เปลือยกายเล่นน้ำทะเลอาบแสงแดดยามเย็น เราสามารถตะโกนและหัวเราะจนสุดเสียงได้ เพราะไม่มีใครได้ยิน คืนนี้ค้างกับกูไหม ผมเสนอ ตอนนี้เราเปลือยกายอาบแดดบนหาดทราย มีเสียงคลื่นทะเล และลมพัดอย่างสงบ ไม่เอา กูมีงานต่อ เดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์ เธอนา ค่อยเคลียร์นะ วันนี้ค้างกับกูก่อน ผมไม่ยอมแพ้ กูจะนอนกอดมึงทั้งคืนเลย ว่าแล้วผมก็กอดมัน ไทม์เงียบไปครู่หนึ่ง วันนี้กูแจ้งลาออกไปกับนายใหญ่แล้วนะ เอ้าเหรอ ผมรู้ว่ามันจะทำแบบนี้สักวัน แต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ นายใหญ่บอกว่า จะให้กูรับผิดชอบงานใหญ่ในอนาคต กูกลัวแผนการของเขา จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เลยรีบลาออกก่อนดีกว่า เขาจะได้วางแผนให้คนอื่น ผมรู้ว่างานใหญ่ที่แม็กโรเบิร์ตจะให้ไทม์ทำคือการสืบทอดธุรกิจของเขา ผมรู้ว่าไทม์คือทายาทของแม็กโรเบิร์ต แต่ไทม์ไม่รู้ มันคงคิดว่าแผนการที่นายใหญ่วางไว้ให้มัน คืออะไรเล็กๆน้อยๆแต่อย่างไรก็ตาม การที่ไทม์ลาออก นั่นก็แปลว่ามันอยู่ข้างผม มันทำให้ผมมีความสุขได้ไม่น้อย แล้วเขาว่าไง เขาบอกว่าให้กูลองคิดดูก่อน ไทม์คงคิดว่าการลาออกมันจะง่ายได้ แต่ผมรู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ผมอวยพร มันกอดผมไว้ กลับแล้วนะ มันบอกพลางลุกขึ้น ไปล้างเนื้อล้างตัวที่ทะเล ก่อนจะสวมเสื้อผ้า ไม่ค้างกับกูแน่นะ วันหลังแล้วกัน เราแยกกันง่ายๆเช่นนี้ ไทม์ขับเรือกลับเกาะของมัน ส่วนผมก็กลับเกาะที่ตัวเองอาศัยอยู่ วันนี้ท่าเรือร้างผู้คน ผมไม่มีความกังวลใดๆ อันที่จริงมันก็เป็นเช่นนี้ อยู่หลายวันแล้ว แต่ชั่วครู่หนึ่ง ผมก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ขณะที่ผมเดินอยู่ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังลอบมองผมอยู่ จะออกมาก็ออกมา อย่าลอบโจมตี มันขี้ขลาด ผมเอ่ยออกไปเสียงดังยืนอยู่กับที่ ชั่วครู่หนึ่ง ชายหกคนก็เดินออกมาจากที่ซ่อน เดินล้อมผมไว้ ผมแสยะยิ้ม <laughs> พวกมึงเป็นใคร พวกกูก็แค่มาส่งสาร นายกูฝากมาบอกว่า หากมึงไม่อยากโชคร้าย ก็เลิกยุ่งกับคนของเจ้านายกู ผมรู้ในตอนนั้น ว่านี่คือคนของที่แม็กโรเบิร์ตส่งมา เขารู้เรื่องผมกับไทม์แล้ว <laughs> คิดว่ากูจะกลัวหรือไง มึงจะไม่กลัวก็ได้นะ แต่ประชาชนของมึง ประเทศของมึง อาจจะกลัวเจ้านายกูก็ได้ ผมนิ่งไป มันเป็นความจริง หากแม็กโรเบิร์ตจะถล่มประเทศของผม มันไม่ง่ายหรอก แต่เขาทำได้อย่างแน่นอน ทำได้ก็ลองดู ผมยังปากดี ทันใดนั้น หนึ่งในนั้นก็กระโดดจู่โจมผม ผมหลบหลีกอย่างไว ก่อนที่จะสวนหมัดไปอย่างทันท่วงที แต่มันก็กระโดดหลบได้เช่นกัน อีกห้าคนที่เหลือกรูกันเข้ามาเหมือนหมาหมู่ คนที่แม็กโรเบิร์ตส่งมา ย่อมไม่ใช่ฝีมือธรรมดา แต่ก็แน่นอนว่า ผมก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ผมจู่โจมเข้าจุดสำคัญของพวกมันได้หลายคน แต่ผมก็โดนหมัดและเท้าเช่นกัน ฝีมือผมไม่ธรรมดาหรอก แต่พวกหมาบูแบบเนี้ย มันก็ยากสำหรับผมเหมือนกัน ผมสับฝ่ามือใส่ท้ายทอยหนึ่งในพวกมันจนสลบไป มันเหมือนว่าผมจะเผยช่องว่าง หนึ่งในนั้น เลยพุ่งเข้าใส่ผมอย่างผลีผลาม ผมเลยหมุนตัวจระเข้ฟาดหางเข้าตรงต้นคออย่างจัง จนสลบตามเพื่อนไปติดๆผมโดนฟาดด้วยท่อนไม้ตรงกลางหลังล้มขมำไป พวกมันที่เหลือ พุ่งเข้ามาทั้งหมัด และเท้า ผมปัดปาย ก่อนจะกระโดดถอยหลังเมื่อตั้งหลักได้ก็กระโดดเข้าใส่ อาศัยความว่องไวฟาดเท้าเข้าใส่พวกมันซ้ายขวาสองครั้ง คนแรกสลบ คนที่สองตั้งท่าจะลุก ผมจึงพุ่งเข้าไปต่อยมันหลายหมัด เลือดสาดกระเซ็น และสลบไปในที่สุด พวกมันเหลืออยู่สอง ผมเหลือหนึ่ง มีหนึ่งมาโดยตลอด แต่สภาพพวกมันย่ำแย่กว่าผม ไง ลองอีกหน่อยไหม เผื่อล้มกูได้พวกมันมองหน้ากัน ก่อนจะกระโจนเข้าใส่ ผมอาศัยจังหวะที่มันพุ่งเข้ามา พุ่งสวนออกไป เท้าเตะไปที่คนทางขวา หมุนตัวแล้วฟาดศอกลงไปที่คนทางซ้าย จนมันสลบไป ผมไม่รอช้า พุ่งเข้าใส่คนทางขวาที่เสียหลักสะบัดปลายเท้าเตะจนมันล้มกลิ้งไปกับพื้น หกต่อหนึ่งยังแพ้ กระจอกชิบหายว่ะ ผมว่า สิ้นประโยคนั้น ผมได้ยินเสียงบางอย่างแหวกอากาศมาอย่างรวดเร็ว ด้วยเพราะยังบาดเจ็บจากการต่อสู้เมื่อครู่นี้ ผมจึงเคลื่อนที่ได้ช้า ชั่วครู่หนึ่ง มีดสั้นเล่มหนึ่งก็ปักเข้ามาตรงแขนซ้ายของผม ผมหันควับไป พวกมันมีเพิ่มมาอีกสามคน มันล้อมวงมาหาผม และไม่รอช้า มันกระโจนเข้าใส่ผมอีกครั้ง ผมปัดป่ายเท่าที่ทำได้ มันไม่ง่ายนักหรอก ในเมื่อผมบาดเจ็บมาก่อนหน้า และมีมีดเล่มหนึ่ง ปักอยู่ที่ต้นแขน ผมโดนต่อยจนหน้าสะบัด ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง พวกมันไม่รอช้า เมื่อผมเสียหลัก ก็กระหน่ำเข้ามาทั้งหมัดทั้งเท้า สติของผมนั้น เริ่มเลือนรางลง ก่อนที่สติของผมจะขาดหาย ผมได้ยินเสียงหนึ่งที่พวกมันพูดขึ้น
นี่แค่คำเตือนนะเว้ย เจ้าชายกระจอก
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ โลกแห่งนิยายเสียงแนวแฟนตาซี กับเรื่อง Prince for Time เพียงลมหายใจเฮือกสุดท้าย มาแล้วครับ นิยายแนวแฟนตาซีเรื่องแรกของนามปากกานุ กับเนื้อเรื่องสุดมัน จนเป็นที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้ โดยกระแสใน YouTube แต่ละ อี พี นั้น มียอดวิวมากถึง หนึ่งหมื่น วิว และมียอดอ่านมากถึง หกแสน วิว เมื่อวันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงแล้วครับ นิยายเรื่องนี้จะนำพาพี่ๆนักอ่านเข้าสู่โลกอีกใบ ที่จะได้พบกับความตื่นเต้นกับสงครามสุดยิ่งใหญ่ ฉากต่อสู้สุดมัน และความรักสุดฟินของคู่เวลและไทม์กับความยาวมากถึง สิบ ชั่วโมง แอดรับรองเลยว่า นิยายเรื่องนี้ครบทุกรสชาติอย่างแน่นอน และฉาก เอ็น ซี นั้นก็ดุเดือดเร่าร้อนไม่แพ้เนื้อเรื่องเลยล่ะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมป กับราคาที่ย่อมเยาวแบบสุดๆ คุ้มค่าแน่นอนครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ